สวัสดีครับผม Best Gaming นะผมวันนี้ก็คือ Delta Force Black Hawk Down part ที่ 7 นะผม โอ้โห ชื่อภารกิจ วันที่ <laughs> วันที่วังแตกสลายแล้วกันนะผม 17 กันยายน ปี 1993นะผม 10:45 นาที อยู่ที่โมกาดิชู โซมาเลียมันเคย มาดูกันดีกว่าว่า mission นี้คืออะไร โอเค บุคลิกภาพบุคคลไม่ใช่ บุคลิกภาพนี่หว่า อยู่ไหนกันแน่เนี่ยบุคลิกภาพ ระดับหนึ่ง เราจะพบ กันคืนนี้ที่โรงแรมเก่าในเมือง อ๋อน่าจะเป็นสุภาพบุรุษมั้งผมว่า คาดว่าไอดิดจะเข้าร่วมงาน ทีมเราจะต้องเข้ารักษาความปลอดภัยและจับ บุคลากรของฮาร์ปเกดิตได้ จะมีพลเรือนจำนวนมากในบริเวณนี้ ดังนั้น ตรวจสอบการยิงของคุณให้ดีโอเคน่าจะบุกเข้าไปแบบว่า ชิงตัวประกันในวันนี้มั้ง เข้าไปเลย มี claymore shotgun 2.3 โอเค ค่า15ถึง2.3 ไปลุยผมภารกิจนี้ ที่แน่ๆก็ ไอดิด หาไอดิดให้เจอ
5-1. Current intel reports a harbor gate are gathering at a former hotel complex in grid X-ray 1. Your unit will secure the smaller of the two outbuildings while the assault force takes down the central structure.
X-ray
Once you've completed your primary objectives, head to the main structure and assist in the assault. There will be a large number of civilians in the area, so be sure to avoid collateral damage.
Copy command. 5-1 almost over the target now.
รับทราบไปครับบก 51 RPG อยู่ข้างหน้า เรียบร้อยเคลียร์แล้ว
5-1, this is 4-1. We need cover while we infill.
51นี่41โอเคนั่นก็41เราคือ51นะผม
We're steady. Ropes, ropes, ropes.
ยิงเคลียร์พื้นที่เขา ยิงเข้าไป เคลียร์ให้หมด
Ropers away.
เคลียร์ให้หมดโอเคเรียบร้อย คลางกู ตา ย
Trucks 1 and 2 are in. Heads up.
โอเคลงมาละลงมาละ ข้างล่าง เคลียร์
Go, go, go!
ข้างล่างไอ้พลเรือนต้องยิงระวัง ยิงดีๆเลย
Ropes clear. Clear for flight.
ดาดฟ้าเคลียร์ เข้าไปละ ทีม 41 กันแล้วเข้าไป เราคือ51
We're over the target! Go, go, go!
Let's take the building from the top down!
Roger.
เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดก่อนเคลียร์ให้หมดก่อน ไป เขาบอกยิงระวัง มีชาวบ้านอยู่ในพื้นที่ โอเค ตาย เฮ้ยชาวบ้าน เกือบโดนแล้วไปนะเมื่อกี้ เสียงปืนจากตึกตรงข้าม โอเคทีมพวกเราเข้าไปแล้ว ข้างล่างตาย โอเค น่าจะ เคลียร์ระดับหนึ่งก็แหละผมว่าเอ้ยไม่มีอยู่โอเคลงไปได้ แต่ ก่อน
Should we flash them?
Damn right! Follow me!
I'm with you.
เดี๋ยวก่อนค่อยลงใจเย็นใจเย็น ขอเปิดให้แฟต โอเคแฟตดังแล้วลงไปได้ เซมิไม่ได้แล้วตรงนี้ ไปได้
Top floor secure.
ชั้น2เคลียร์
Get ready for takedown!
มาขึ้นมา แสบตา ตายตายนี้ตาย มีรถเอาไอ้เหี้ยนี่ มองไม่เห็นโทษที
We're secure! Coach, we should link up with the assault team.
เคลียร์แล้ว
4-1. 5-1 is secure and moving across courtyard to consolidate on your location.
4-1 5-1เคลียร์แล้ว
What's your status? Over.
5-1, we have captured Tier 1 personnel.
Roger.
โอเค
5-1, this is command. You must take out emplaced weapons at the front now!
เฮ้ย อย่าบัง
4-1 must be extracted without fail!
Copy, Command.
Nice shooting.
ดีๆมาก มี ตาย
Scratch one bad guy. Let's move to the next objective.
โอเคตาย มันยิงชาวบ้านทำไมเนี่ย โอเคมี โอเคไปได้
Let's move in. Check your targets. Let's roll.
เคลียร์กันโอเค reload
Get ready for takedown!
Get ready โอเค ทำไปแล้ว ดังโอเคแฟลชระเบิด บุกเข้าไป ขวา เคลียร์ ไป
Taking fire! Need backup!
ถูกยิงผมกำลังเสริม กล่องกระสุนมาเลยโอเค ชั้นบนเหมือนจะเห็นคนหนึ่ง ยิงไม่โดนเลยกู มืดมาก เข้าห้องนี้กัน เฮ้ยมีคนนึง ระเบิดแฟลชดังพอดี เช็ค โอเคเฮ้ยไม่ตายยิงซ้ำ โอเคเคลียร์ ตรงนี้มีกล่องยาจำไว้ เช็คข้างนอก ห้องหนึ่งห้องหนึ่งห้องหนึ่ง เหมือนจะเห็นคน แฟลช ถอยมา โอเคแฟลชดังไปได้ เคลียร์เฮ้ย
I'm hit!
โดนยิง ก็กูยิงมึงไงเนี่ยมึงบังกูเนี่ย ตาย อ๋อ I'm hurt เมื่อกี้เฮ้ย I'm hurt เมื่อกี้ไม่ได้แปลว่าโดนยิงนะผมแปลว่า ฉันเจ็บ I'm hurt I'm hurt อะไรเงี้ย สอดแทรกไปเลย I'm hurt ฉันเจ็บอะไรอย่างงี้ หรือเจ็บบ่อยก็ได้ โอเค เคลียร์แล้ว ห้องเป้าหมายสวัสดีครับ
5-1, what are you doing? We already have secured the prisoners! You need to secure this building so we can get out of here!
Will do, 4-1.
มาขอเปลี่ยนปืนแล้วกัน มาขอเปลี่ยนปืนก่อนนะเพื่อนเอ๋ย คุ้มกันคุ้มกัน ผู้เดินอะไรของกูเนี่ย ฮะ กระตุกโดนผีอีกเอ้า กูกระตุกกระตุก ถูกไหมเนี่ย เดี๋ยวสึกมันต้องลงไปหาอีกนะเนี่ยผมว่า มันยังไม่ออกจากห้องเลยนะ โอเค เอาไงห้องมึง แหลกแหลกแหลกกระตุกกระตุก เดี๋ยวเดินใหม่เดินใหม่เดินใหม่ ลองเดินเลี้ยวนี่ดู ถอยไป กระตุกเฉย เกิดอะไรขึ้น ทำไมกระตุกได้ อ่ะกูต้องเข้าใหม่ใช่ไหมเนี่ยเอา อ๋อกูต้องเคลียร์เนี่ยสรุป อยู่ไหนล่ะ เสียงปืนน่ะ อยู่ไหนล่ะเฮ้ย อ๋อ
We're secure.
อ๋อเคลียร์ต้องเคลียร์ก่อน
4-1, Building B is secure. Moving to your position.
โอเคกำลังเข้าไปกำลังเข้าไป ก็ว่าอยู่ไม่เคลียร์ให้หมดโอเคขอโทษ
Everyone secure.
Hostages are secure. 5-1, we have captured Tier 1 personnel. We need your team to get to higher ground and clear any shooters while we extract.
Can do, 4-1. 5-1 will advise when we're in position on the roof.
จัดไป โอเคขึ้นไปคุ้มกันข้างบนนะผม
5-1, this is Convoy Lead. We are inbound and we'll be at the extract point in 2 minutes.
นี่ไง
4-1, we're in position, but we have multiple targets in the surrounding buildings. It's gonna be tricky. Roger.
Acknowledge, 5-1, moving out now!
Copy that, 4-1. We'll secure your extract.
เคลียร์ข้างหน้าเคลียร์ข้างหน้าให้หมด
Over.
เคลียร์ข้างบนดิข้างหน้าห้องนั้นเคลียร์ได้อยู่ คุมกันจากข้างบน
We're taking fire from the buildings across the street!
ตาย ตายสองเลย
This is Convoy Lead. We have the compound in sight.
ทางนั้นทางนั้นทางนั้นตาย ตายตายอีก ไม่โดน ไม่โดนอีก โอเค ตรงนั้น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  โอเคข้างล่างตัวประกัน เฮีย
4-1, I can see the convoy arriving now.
Copy that, 5-1. That's great news.
41 โอเคพอละ กระบอกคอนวอยมาถึงพอดี
5-1, we are exfilling now. Thanks for the cover fire.
You got it, 4-1.
ขอบคุณที่ยิงคุ้มกันให้
5-1, this is Command. Hell of a job, soldier. Hold your position, and we'll send a bird in to extract you.
Copy, Command.
Coach, the little bird's here.
ฮอมาฮอมา
Let's go. Little bird has arrived. We are out of here.
5-1, we have arrived. 4-1 and the Tier 1 prisoners are loading up.
ไปไปไปขึ้นฮอขึ้นฮอ
Copy that, Convoy Lead. We'll see you back at base.
เอาขึ้นฮอดิเฮ้ย ไม่ขึ้นกูขึ้นนะเอา กูนั่งเองก็ได้เอา เออนั่งให้หมด
Here's our ride. Let's go.
ไปได้
Good work, 5-1. We'll see you back at base.
งานดีมากค่าหนึ่ง
Copy, Command.
โอเคขึ้นรถกันหมดละ รอดปลอดภัยทุกคน เยี่ยม โอเคสรุปภารกิจเจอกันคลิปหน้าครับผม